สวัสดีครับพี่น้องนะครับผู้รับชม
อุณหภูมิของร่างกายปกติ โปรดวัดใหม่
แม่บัดนี้
โปรดวัดใหม่
อ๋อมันคือบ่ติด
เดี๋ยวมันดับกันแน่
โปรดวัดใหม่
มือเย็นเลยนี่
มามา
บ่วัดหัวมันล่ะ นะครับสวัสดีครับพี่น้องผู้รับชมทางช่อง หมอลำเสียงไหลในใจแฟนช่องตามห้อยอารยธรรมครับพี่น้อง
บอกใช่ครับคุณ
วันนี้เรามาอยู่ที่
ครับอำเภอพระธาตุนาดูน
พระธาตุนาดูนนะครับ มากับผู้ทรงศีลครับ ผู้ทรงศีลถือตะขอ
มื้อนี้เฮาสิมาขอเด้
เอาว่ามันสิเอามาอันเกี่ยว
มื้อนี้เฮาสิมาขอ
เกี่ยวขอสร้างบ่แม่นติเกี่ยวอันนี้สร้างบ่แม่น
เฮา เฮาสิมาขอมื้อนี้
อ๋อ
นี่มันสิมาขอไอ้นั่นให้แอดมินนี่นี่
ขอหยังล่ะ
ให้แอดมินให้แอดมินมื้อนี้มาขอ
ขอหยังล่ะ
ดารามาครับดาราสิมาขอดารา ทำตัวมันดีๆเดี๋ยวคนอื่นสิเข้าใจกัน มื้อนี้พาดารามาครับ
อ๋อพาดารามา
พาดารา จ้า สมุนไพรเอ็กซเรย์โอเค
เนาะนะครับ เราจะมานมัสการพระธาตุนาดูนนะครับ
มากับ มากับดาราเฮามื้อนี้เฮาต้อง ดาราปังๆเลยในดังช่องช่องเสียงไหลในใจแฟน
ช่องหกสิบเก้า
ฮะ
ช่องหกสิบเก้า
ช่องหกสิบเก้า
แม่น
นี่ นี่นะครับเพราะว่า ของใหญ่ในประเทศไทยยังบ่บ่บ่ใหญ่เท่านั้นเด้ที่เฮาไปนั่น
แม่นบ่
ไอ้วัดคำคะนิ่งแหมวัดหลวงปู่คำคะนิ่งแหม
อืมเพราะว่าทางพุ่นเขาเจ้าเฮ็ดของขายแหม
เออเขาเจ้าเฮ็ดของ นี่บ่ได้ของใหญ่
ของใหญ่ พี่น้องนะเอ้าเขาเจ้าจัดงานอยู่ติเฮืองใด คนคือหลาย หึ
แล้วแล้วทุกคนไม่เอานั้นมาเหรอ
อะไรพานบายศรีก็บ่เอามา
<laughs>
ไปเอาทำไม
บอกมาเอา วันนี้ผ่านใบสีไม่เอามาสักคนเลย
ตัว
จะทำไงดีเนี่ย
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ฮะ ใบสีแล้วก็ทุกอย่าง
คือลืม
เอ่อทั้งมาลัยทั้งอะไรอยู่ที่รถหมดเลย
อยู่ที่นั่นหมด ทำไมไม่คิด
เอ่อมันมันลืมได้ยังไง
คือบ่คิดพ้อ นี่นะครับพี่น้อง
ลืมได้ยังไงเอาพักไว้ก่อน พักไว้ก่อน
บ่ต้องพากย์ไทยมันเต็มคลิปไปเลย
โอเค อันนี้คือการลืม อยู่ในรถจากแท้ๆเฮาก็ยังบ่ได้เอา
บ่แม่นสาธิตการลืมลืมใจหีดนี่นะครับพี่น้อง
แม่หยัง เอามานี่แหล้วเนาะ
บ้านนี้เราจะใส่หันนี่
ก็รถจอดไว้นี่
อยู่ในรถ
โอ้
<laughs>
มันบ่เอาจะบ่รู้จะคนละไปเอ้า
กูว่าเงินคักแถวบ้านนี่
ถูกจ่มแล้วหนึ่งนะครับ
บ่จมยังไหนเอาขึ้นให้แล้ว
อ้าวเหย้า
เป็นหยังจังพากันลืมมา
เหย้า
เออ
เฮ็ดบุญ เราของเสียมาทำบุญเราพากันลืม
<laughs>
ลืมเฮ็ดหยังมันสิได้บุญตี
เออ เป็นหยังคือจั่งลืม เออ นะ
กลับไปนี่ละหัวสิแตก
ถูกจ่มแล้วหนึ่งนะครับ
นั่นบักอันนั้นก็ไปจมให้บักอันนั้นแล้ว
เออ
เอาเอาไปไป
กูก็มึงคือเก่า
เดี๋ยวได้
กูยังเงืดไหล
คักเนาะ <laughs>
ครับ มีแต่พูดละ
มันหลายบ่ล่ะ
มีแต่พูดละลอว่าอยากถือหยัง
ขอโทษหล้าลืม
นะครับ
อยู่นั่นล่ะทางเข้านั่นแหละ
มามาทางนี้มาเบิ่งอันนี้ก่อน นี่ก็คือ พระที่เฮาเอาไปไว้อยู่โบสถ์เก้าชั้น
พระอริยเมตไตร
ใจว่า พระศรีอริยเมตไตรอันนี้ก็คือปางปางวันเสาร์
พระศรีอริยเมตไตร ครับ
ปางวันศุกร์ ปางวันพฤหัส ปางวันพุธ ปางวันอังคาร วันจันทร์และวันอาทิตย์ดูที่มีครบ นี่แหละ ก็ให้มันมีครบทุกอันทุกอันทุกอันนี่ก็ถือว่า เฮา อันนี้เป็นการ คือยังเฮาถวายดิน
ทำบุญประจำวันเกิด
เอ่อทำบุญประจำวันเกิดซื้อดินเข้าวัด นะครับอันนี้แหละคือ อ่าสิ่งที่สิ่งที่เรามาวันนี้ นะครับมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องทำต้องเปิดประตูทั้งสี่ทิศสี่ทาง
ครับ
เขาเรียกว่าเปิดประตูโชคเปิดประตูดวง ทั้งสี่ทิศเราเกิดวันไหน นะครับเราไม่ได้เกี่ยววันนี้พระธาตุนาดูนมีทั้งสี่ทิศ เราก็จะถวายพวงมาลัยทั้งสี่ทิศ อ่าเพื่อที่จะขอ ทำธุรกิจการงานทำการค้าการขายทำความอยู่ดีมีสุขเขาเดินทางไปที่ใดไปท่องเที่ยวหรือไปหยังก็แล้วแต่ ขอให้เราไปอธิษฐานจิตทั้งสี่ทิศ ให้เราเดินทางไปอย่างราบรื่น ขอพรบารมีที่เราไปทำธุรกิจการงานทิศใดก็แล้วแต่ขอให้เราประสบความสำเร็จ นะครับทั้งการไปการมาการค้าการขาย
ครับ
ทำบุญทั้งสี่ทิศไปทิศใดก็อย่าให้ตกต่ำ
อืม
อย่าให้ต่ำกว่าคนอย่าให้จนกว่าไผ ให้มีอยู่มีกิน
ครับ
นี่คือสิ่งที่เฮามาเฮ็ดมาทำณปัจจุบันนี้นะครับ องค์พระธาตุองค์พระธาตุที่เฮาไปเนี่ยสามสี่สามพระธาตุ นะครับมื้อนี้ เป็นมื้อสำคัญ เป็นพระธาตุ อ่า ปีนี้เป็นวัดสุดท้าย เป็นพระธาตุสุดท้าย
อืม
ที่เราได้มีโอกาสมาก็คือเราเอาปลาขอปลาขอช้าง เพื่อที่จะมาขอนำ
ครับ
ขอบุญขอบารมีนำ เราก็เลยต้องพกปลาขอช้าง
อืม
ซึ่งเพิ่นไปทำพิธีกรรมพิธีการมาเรียบร้อยแล้ว ไป ไปขอพรจาก จากปู่ฤาษีโสรสเพิ่นเขียนให้เห็นบ่
ครับ
อ่านะครับเราก็เลยต้องมา ต้องมาขอขออธิษฐานจิตนะครับ มื้อนี้ให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างในการมามื้อนี้ให้สำเร็จโดยเร็วนะครับ
อ่า เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งองค์พระธาตุ บริเวณองค์พระธาตุ ครับพี่น้อง
ไปก็ละมื้อนี่ได้มาเหรอไปซุ่มหมอง
เกยหยาบครับ คันหัวแหน่ คันหัว โอ้ โอ้ คันหัว คัน
ไปอย่างเดียว
เอานะครับพี่น้องครับ โอเคครับ ในส่วนของทริปวันนี้ของเราเนาะ อ่า พาพี่น้องมานะครับ อยู่ที่พระบรมธาตุนะครับ อ่า พุทธมณฑลอีสานนี่แหละพี่น้องนะครับ อืม พระธาตุนาดูนเนาะนะครับ เอามาฝากมาตอนพี่น้องผู้ชมช่องหมอลำเสียงไหลในใจแฟนช่องตามห้อยอารยธรรมนะครับเด้อฝากไว้นำแน่กันแล้วกันครับ